อ่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา react Skibidi Toilet เอกนะครับ ของคุณ Virlance นะครับ ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ วันนี้ผมก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปอีกนะครับ คลิปต่อไปที่ผมจะลงก็คือเกี่ยวกับ Roblox แน่นอนแต่ท่านผู้ชมอาจจะร้องไห้ด้วยนะครับ คือเออไม่น่าจะร้องหรอก มันมีเรื่องน่าเศร้าอยู่นะครับ เราไปชม spoil กันต่อเลยนะครับ อันนี้คือผมจะทำไปแค่ไม่ไม่ถึงไอ้นี่นะครับ คือมันยาวมากนะครับ ถ้าจะทำให้หมดนี่คือ หลายตองจักอะบอกแค่นี้ บอกเลยหลายตองจัก เราไปดูกันเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เอ๊ะแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขออยู่คลิปไว้ก่อน เดี๋ยว โอเคครับผมมาละ อันนี้คือ Skibidi Toilet เหมือน Cameraman คนนี้เขาจะตกใจนะครับ เพราะว่า Skibidi Toilet น่าจะเป็นฝ่ายดีหรือเปล่า ไม่รู้นะ เฮลิคอปเตอร์ อันนี้มัน G-Man นี่ครับ มันคือ G-Man G-Man Toilet อ้าว เรียบร้อย เราก็เลยไม่ได้เห็นเลย G-Man Cameraman ยืนทำอะไรอะ Skibidi Toilet ทำอะไร ฮะ Cameraman รู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบอยู่กับ Skibidi Toilet แต่ไม่คิดว่า Skibidi Toilet นี่นะ ฮะ Cameraman คนนี้พยายามหนีครับ อ้าว หนีไม่ได้ นี่อะไรอะ หางหาง โอ้ โคตรโถส้วมเต็มเลย อันนี้ G-Man เหรอ ไม่ใช่นะ อันนี้ S P S อ่านว่าอะไรอะท่านผู้ชม แปลให้หน่อยดิ S T S P S เนี่ย มันไม่ใช่ X P มันไม่ใช่ X C P นะ มัน S S P S หรือเขาจะหลีกเลี่ยงไอ้นี่เปล่า ชื่อเต็มอะ S C P อะ X C P เหมือนเขาจะหลีกเลี่ยงนะ เขาก็เลยใช้คำแบบนี้หรือหรือว่าไงครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน โหทำไม Skibidi Toilet มันโผล่มาเยอะจังวะ เอาไปดู อี พี ไหม จะดูแบบ อี พี หรือเปล่า อืม อ้าว part หนึ่งมาอยู่นี่เหรอ อันนี้คือ part หนึ่งนะครับ ผมขอโทษด้วยพี่ อันนี้มันไม่ใช่เหรอ สิบห้า What? ฮะ เดี๋ยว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  ท่านผู้ชมผมขอปิดเสียงนะ หนึ่งมันหลีกเลี่ยงเกียร์สิ ฮะ Cameraman อ๋อ ฮะ โอ้โหตัวอันตัวตัวอะไรวะนะ ข้างหลัง เรือ ฮะ Skibidi Toilet ฮะ ทำไมมัน ฮะ โอ้โห โอ้ เยอะเกิน อันนี้ไม่ อัน อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับ น่าจะอันนี้ปะ อันที่สิบหกน่าจะใช่นะครับ เฮลิคอปเตอร์ ฮะ มาเร็ว โอ้ Cameraman รีบหนีครับ ไททันทีวีแมนว่า โอ้ ไททัน อะไรอะ ไททัน Speakerman ที่โดนสิงอยู่นะ แน่นอน เรียบร้อยครับ วัดโอ้โห จับฟาดเกวี่ยงอย่างเต็มกำลังอะ สองนิ้วนายทั้งทีวีแมนไม่เคยโชว์สองนิ้วเลยนะ เออเขาไม่เคยไอ้นี่เลยนะ เขาเหยียบด้วย โอ้เอา Skibidi Toilet ออกมา ฮะ ทำไมมันตัวใหญ่ยังวะ มันพยายามหนี เรียบร้อยโดนพี่ไททันสปีกเกอร์แมนยิง กดไลค์ไปให้หนึ่งที แต่จักรวาลหลักไม่เคยเห็นพี่ไททันขับ เอ้ย สปีกเกอร์แมนกดไลค์เลยอะ เคยเห็นแต่ตบมือ แล้วก็ bye bye นะ โห เต็มเลยอะเหมือนฉากตอน อี พี ที่ห้าสิบปะ ผมว่าเหมือนนะ มันมีตัวให้นั่งด้วยอะ โอ้โห พี่ใหญ่ ไททันคาเมล่าแมนมาแล้ว โอ้โห อย่างตึง โอ้โห เหมือนฉากที่พี่ใหญ่ไปกดตัวเลยอะ โอ้โห พี่ใหญ่เอาจาก เอาอะไรนะ เอาที่พงไอ้นั่งมาเสียบ โอ้โห ปักกลางเป้า ฮะ พี่ไททันคาเมล่าแมนจะหกไปไหม ไปและเจ็คแพ็กสีโคตรสวยเลยอะ ว้าว เขาทำอะไรกับพี่ใหญ่อะ อ๋อ เหมือนจะเอาอาวุธเปลี่ยนเหรอ จะเปลี่ยนอาวุธให้พี่ใหญ่เหรอ โอ้โห อาวุธของพี่ใหญ่ใหญ่มากเลยอะ ใหญ่เกิน เหมือนคาเมล่าแมนในสมัยนี้ ลองใช้อาวุธยิงสิพี่ใหญ่ มีการชาร์จพลังอยู่นะ โอ้โห ยิงทีนี่คือลำแสงทะลุอะ บอกเลย เหมือนฉากนี้มันเหมือนฉาก อี พี ห้าสิบแฮะ อุ้ย มาแล้ว สองทางเลย จีแมงทอยเล็ก ร่างอัปเกรด อ่ะ เฮ้ย ใครมา ไททันอะไรอะ ไททันทีวีแมงว่า โอ้ ทีวีแมงพาขึ้นมาข้างบน จีแมงทอยเล็กกับไททันทีวีแมง โห อู้หูไททันคาเมล่าแมงมา ของทุบ อือหูระเบิดโหจ้าซะเหลือเกิน อุ้ยไททันทีวีแมนตัวเล็กกว่าไททันคาเมล่าแมนอีก โดงจังจังโอ้เรียบร้อย พี่ไม่นะพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ จมน้ำเหรอ พี่รองตัวเล็กกว่าพี่ใหญ่เยอะเลยนะเนี่ย ไม่ใช่พี่รองเหรอ ใช่พี่รองปะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่นี่บ้างไม่ใช่ถ่ายทางทีวีแมงแก เห็นเป็นไอ้ไอ้นี่ปะ ถ่ายทางไอ้เนี่ยเป็น เป็น นอเป็นแบบ ถ่ายทางผู้หญิงอะถ่ายทางทีวีแมงผู้หญิงที่แบบตัวเล็กอะ นั่นแหละ อ้าวเฮืออันนี้ผมรู้ชื่อนะอันนี้คือไตไททันนะครับ สามสามคนเขาตั้งชื่อว่าไตไททันนะครับ ว่า ไตไททันถูก ปล่อยเอ้า ดูใหม่ดูอีกดูอีก พีที่สิบเจ็ดต่อครับ
ในสายตาผมมีแต่แอลลี่ แต่ในสายตาแอลลี่มีแต่ Voice Voice Waffle Crisp หอมเนย อร่อย แบ่งไม่ได้
อันนี้เขาอะไรอะ อ๋อเขาเพิ่งคิดค้นได้ ให้ปืนไอ้นี่ โอ้โหเอ้ยอันนี้อันนี้ทีวีแมงมีพลังทีวีแมงด้วย อะไรอะอะไรบินผ่านไป ผมไม่เห็นแฮะ อ๋อหายห้างสปีกเกอร์แมงอ๋อที่เขาบินมาจากตองนะหุ่งน่ะ เขามาโผล่ตรงนี้แฮะท่านผู้ชม อุ้ย โดงอะไรน่ะ โอ้โดงพี่รองทับ แตกเลย ถ่ายทางทีวีเอ้ยไม่ใช่ดิ ถ่ายทางซีนีมาแมงว่ะ เอ้ย โดงเสียบ ไททันทีวีแมนไม่ อุ้ย อู้หู ไตไททัน มาช่วยทางเวลาครับผม ไตไททันบอกว่า ชิวๆไอ้ไอ้ Skibidi Toilet ตัวนี้เหมือนจะหันหน้าแบบ โดง หูพี่ไททัน ไตไททันเรา บีบ บีบอะบีบตรงมันตาย หรือเปล่าวะ ไม่น่าจะตาย โอ้โห เอาปืนข้าง ไหลยิงอีก โห กลายเป็นหัวกะโหลกเลยครับ ที่ไททันทีพี่ไททันซีนีมามาบอกว่าอกไลท์ อุ้ยไตไททันคือแบบ คือตัวใหญ่มากอะตัวโคตรใหญ่อะบอกคือเลย ใหญ่จริง อันนี้คือฐานบัญชาการต่อ ของ Skibidi Toilet เหรอ อันนี้ G-Man ว่ะ Skibidi Toilet มัน ไอ้นี่มันทำอะไรอะ ฮะ ทีวีแมนเอ็งอะไรอะ เฮ้ย ไททันทีทีวีแมนโดงสิงเป็นไงอะ เอื้อโดงสิงเรียบร้อย เอ้าทีวีแมนเขาวาร์ปได้ไม่ใช่เหรอทำไมทีวีแมนไม่วาร์ปวะ เออ งงว่ะ โหไอตัวนี้มันกำลังจะจับ โอ้โห ไตไททันมา แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขอขออยู่สต็อปไว้ก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับ ไม่ใช่ดิโอเคผมกลับมาแล้วนะครับผู้ชม ดูต่อ พี่ไอ้นี่พี่ไตไททันเรามาครับ Skibidi Toilet ตัวนี้ถึงกับวาง Cameraman แล้วก็ ลูบหัว สามที หนังหมาแล้วไม่ลอกอยู่ดี นะครับ เหมือนเป็นอันนี้ผมมองไม่เห็นว่ะ แต่เหมือนเป็นยางหรือเปล่าวะ ขอโทษครับ เหมือนเป็นอะไรบางอย่างนะครับ มองไม่เห็นเหมือนกัน นะครับ โอ้มุมมุมมองอย่างเท่อะดูดิ อันนี้จีแมงดิ จีแมงทอยเล็ก ที่มันโชว์ตอนแรกนี่ว่ะ ทำไงดี คาเมล่าแมงมองหน้ากัน อะไรอะ ที่ไตไททันเรามาแล้ว โอ้โห จีแมงทอยเล็กบอก ยิงลำแสงใส่แต่พี่ไตไททันเราเหมือนแบบ ไม่รู้สึกสะทกสะท้าน เอาลำแสงไปอ่ะอ้าวเอาเรียบร้อย อ๋อ อันนี้มุมไอ้มุมก้อน ไอ้ตรง คนที่อยู่ตรงนู้นมันโดนไอ้นี่ไปแล้วนะครับ เฮ้ย แต่พี่ไต่ไททันวาร์ปว่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วพี่ไต่ไททันเราวาร์ปได้นะ ครับผม ผมรู้ตั้งนานแล้วแต่ผมลืมบอกนะครับ โหยิงแค่นิดเดียวก็ตายแล้วนะครับ ความจริง ไม่ต้องยิงเยอะก็ได้ครับ โห ใช้จอทีวี เฮ้ย เมื่อผมผมรู้แล้ว ฉากนี้มันเหมือนฉากของพี่ไททันทีวีแมงอะ ที่ อี พี ที่สี่สิบเจ็ดอะค่ะท่านผู้ชม ที่เขาเอาหน้าจอเนี่ย ถ้าถ้าพี่ไททันทีวีแมงไม่โดนกับดักนะ คือบอกว่าคือบอกเลย ไอ้จีแมนทอยเล็กเนี่ย แตกอย่างตายแน่นอนในครั้งเนี้ย ตายเหมือน โอ้โหระเบิด ผมคิดว่า นี่ไงบอก ไม่ตายก็บ้าแล้ว ตายครับ เอ้า ไอ้นี่มึงเอามาว่ะ อุ้ยฐานทัพถูกบุกแล้วครับฐานทัพ ไอ้ Skibidi Toilet ถูกบุกครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้ผมลืมชื่อ Skibidi Toilet เหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบอกทีหน้าท้ายหน้านะครับ เหมือนพวกพันธมิตรเราก็เก็บกวาด Skibidi Toilet หมดแล้วนะครับ เขามองอะไรกันอยู่อะ ฮะ คือตัวอะไรอ่ะท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะครับ โอ้โหโดน โดนซักกระเด้งเลยพี่รอพี่รองแล้วนี่คือแบบเป็นลูกเมียน้อยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่าไต่ไททันเลยนะครับ เขาทำอะไรอ่ะ ศูนย์บัญชาการเรียก ไต่ไททันมาครับเขาน่าจะเรียกไต่ไททัน โอ้เฮลิคอปเตอร์มา Cameraman บอกให้ขึ้นรีบรีบขึ้นรถมา อืมแล้วก็ขึ้นรถมา เราจะขึ้นไปบน โหดูบรรยากาศข้างบนกันครับ เฮ้ยอันนี้คือปืนว่ะท่านผู้ชม ยิงปืนใส่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นั่งไงว่าแล้วไต่ไททันต้องมาครับจังหวะนี้คำรามไปหนึ่งที โอ้โห จากการไต่ไททันได้ไหมล่ะ เรียบร้อยอ้าว อ้าวเฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ ถูกล่วงเลยมีไอ้ตัวนั้นมายิงอ้าวเรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นมุมของอีก Cameraman ตัวหนึ่งนะครับที่เห็นฮอระเบิดไปแล้ว แล้วก็ดูฉากไต่ไททันสู้กับคน สู้ไปแบบสูสีมากแต่ผมคิดว่าไต่ไททันน่าจะชนะนะโคตรโหดอ่ะอ่ะ Skibidi Toilet มา อ้าว ตาย เฮ้ยทีล้างทีวีแมนเหล่าทีวีแมนมาช่วยว่ะ โอ้โห ตัวอะไรวะน่า ผมไม่รู้ชื่อนะครับตัวขุดเจาะแล้วกันผมขอตั้งชื่อ Skibidi Toilet ขุดเจาะนะครับผมขอตั้งชื่อนี้แล้วกัน โอเคสำหรับการ react Skibidi Toilet ของคุณ Virlance ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมาต่อ part สองนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วครับ